อสูรพิษในน้ำ โดกริดสูง 52 เมตร น้ำหนัก 60,000 ตัน มีลักษณะเด่นก็คือเป็นสัตว์ชนิดครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดใหญ่ มีปากขนาดใหญ่ มันชอบอยู่ในสถานที่ที่มีความชื้นกับสถานที่ที่มืด และเมื่อร่างกายมันสัมผัสถูกน้ำ มันก็จะคึกคักขึ้นมาในทันที โดกริดไม่ชอบสถานที่ที่แห้งและกับที่ที่มีแสงสว่าง ในการต่อสู้โอเมก้าจึงต้องดึงมันออกจากแหล่งน้ำ หากมันโกรธมันก็จะปล่อยสารพิษที่เป็นลักษณะเป็นกำมะถันออกมาจากกลางหลัง และถ้าหากมีแผลมันก็พิษก็จะไหลออกมาจากแผลเช่นกัน โอเมก้าจึงต้องใช้ลำแสงเรดิครูดในการจัดการมันจนระเบิดไป